วันนี้นะคะนี่ก็จะมานะคะอัปเดตบอนสีนางไหมนะคะ ที่หลุดนะคะจอมออกมาจากต้นนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ก็เหลือเฉพาะจอมนะคะ แล้วก็เอาชำไว้ในดินนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูว่าเนี่ยรากเขาเดินดีไหมแต่ว่าที่เห็นเลยนะคะ ทุกคนใบใหม่เล็กๆแบบนี้นะคะ น้องแตกขึ้นมาใหม่ค่ะ ทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นใบเดิมนะคะ ที่เขาหลุดมากับหัวจอมก็ไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ ทุกคนก็ยังสดชื่นดีเลยค่ะ นี่นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ก็เป็นวิธีการนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ไม่ต้องทิ้งด้วยนะคะ เอาปักชำไว้ในดินแค่นั้นเองค่ะ ประมาณนะคะ3สัปดาห์ค่ะ ทุกคนประมาณ 3-4 สัปดาห์นะคะ เราก็นี่ค่ะ จะได้บอนสีนะคะ ต้นใหม่สวยๆค่ะ ทุกคนเดี๋ยวนี้นะคะจะเอา ให้ดูรากนะคะว่าน้องนะคะจะมีรากนะคะ ยาวแค่ไหนค่ะ4สัปดาห์ผ่านไปค่ะ ว้าวรากยาวๆเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะบอนสีหลุดหัวจอมนะคะนี่ค่ะ แตกรากแตกหน่อสวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะก็จะเอาไปลงปลูกกระถางใหม่ค่ะ ทุกคนถ้าใครนะคะบอนสีหลุดหัวจอมออกมาแบบนี้นะคะ ทุกคนเราแค่ปักลงดินเท่านั้นเองค่ะ เราก็จะได้บอนสีนะคะ อีกต้นสวยๆค่ะ